สบายดีสบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊ก <laughs> สาวลาวຊຳເໜືອเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้น้องตุ๊กอะมาอยู่ที่ <laughs> ทุกคนให้เดาว่าอยู่แถวไหนเนาะโอ้เดี๋ยวบอกเลยก็ได้เนาะทุกคนเนาะอ่ามื้อนี้น้องตุ๊กมาอยู่แถวห้วยน้ำแถวบ้านเนาะทุกคนเนาะอยู่กลางเขิงบ้านเลยเนาะน้ำห้วยน้ำเลยเนาะทุกคนเนาะแต่มื้อนี้ดักน้ำขุ่นแน่หน่อยนึงเนาะทุกคน นี่น้องตุ๊กเอาตุ๊กมาหลายๆน้องตุ๊กสิพาทุกคนไปเฮ็ดอะเดือน <laughs> ตามเบิ่งตามติดตามเราทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ขอตักน้ำก่อนเนาะเพราะว่าบรรยากาศแถวนี้โคตร <laughs> ฮ้อน <laughs> โคตรฮ้อนเนาะทุกคนซำเหนือกับมียามฮ้อนเด้อทุกคน แต่ว่านี่น้องตุ๊กมาคนเดียว แต่น้องตุ๊กจะให้ทุกคนเบิ่งวิวเนาะห้วยน้ำแถวหมู่บ้าน <laughs> ทุกคนเนาะอู้ถ้าเอาเรือมามาลองนี่คือสิคักดูน้องตุ๊กว่าน้องตุ๊กนั่งอยู่คนเดียวเนาะทุกคน เพิ่นมีทางลงมานี่หน่อยนึงเนาะทุกคน สามารถลงมาเล่นน้ำได้ แต่บ่ฮู้ว่าเลิกบ่เดี๋ยวเอาขายางมันก่อนเด้ออู้เลิกอยู่เด้อ <laughs> เลิกอยู่เด้อ เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งนำกัน ให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะมื้อนี้น้องตุ๊กเอากระตุกมาหลายๆนี่น้องตุ๊กสิมาตักน้ำห้วยมาทุกคนเนาะ ตักน้ำห้วยไปเฮ็ดอันเด้อหั่นน้องตุ๊กสิไปเฮ็ดอัน จุลินจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะทุกคน น้องตุ๊กเห็นอยู่นำคลิปอัน คลิปเขาเจ้าอยู่ Facebook หั่นน่ะอยู่ Facebook หั่นน่ะเอามาเสิร์ฟเบียร์ไม้หรือว่าผลไม้หากไม้อะเด้อผักพืชผลของเฮาปลูกหั่นน่ะมันเฮ็ดให้มันงามแล้วก็มีหมากดกหมากหลายเนาะทุกคน น้องตุ๊กก็เลยว่าสิมาเฮ็ดเนาะเพิ่นอ่าในคลิปเพิ่นได้เว้าว่าอยากให้เป็นไวหรือว่าอยากให้อันแบบแบบให้มันออกมาเป็นสีแดงหั้นน่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่นได้ใช้น้ำบาดาลเนาะทุกคนเนาะหรือว่าน้ำห้วยน้ำปกติสิแต่ว่าน้องตุ๊กจะบ่เอาน้ำประปา <laughs> หรือว่าน้ำอยู่บ้านน้องตุ๊กเนาะน้องตุ๊กจะบ่เอาน้ำห้วยแถวบ้านเนาะอันนี้ขัวขัวแถวบ้านน้องตุ๊กเนาะทุกคนบ้านน้องตุ๊กชื่อบ้านนาเวียงแล้วก็จะมีอันห้วยน้ำอยู่กลางเขิงหมู่บ้านเนาะทุกคน เดี๋ยวเรามาตักน้ำนำกันเลย เดี๋ยวสิให้เบิ่งวิวแถวห้วยน้ำเนาะทุกคน นี่ทุกคนนี่คือห้วยน้ำแถวบ้านน้องตุ๊กเนาะทุกคน เดี๋ยวตอนขึ้นไปแล้วน้องตุ๊กสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะอะขัวน้ำเลิกอยู่เด้อคือสิมีปลาเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่หาบ่หาปลาแล้วทุกคนเนาะห้วยน้ำนี่เนาะบ่เฮอน้องตุ๊กหาปลาเลยแต่เอาแหมาวางเอาแล้วคันหาปลาแต่น้ำนี่คือสิเลิกเว้ยเอ้ยเลิกอยู่เด้อเลิกอยู่เด้อเลิกอยู่เด้อเลิกอยู่ทุกคนน้ำเพียงคอคอเข้าคนอืม น้ำประมาณคอเข่า ตักน้ำกันเลยทุกคน แต่เราจะบ่เอาเต็มเนาะเราจะบ่เอาเต็มเราจะเอาประมาณซ้ำนี้ เดี๋ยวแกะอันนี้ออกก่อน <laughs> น้องตุ๊กเอาตุ๊กน้ำดื่มมาใส่เลยเนาะ เออมาเสิร์ฟเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็สิเสิร์ฟประมาณซ้ำนี้เด้อเพียงครอบนี่ทุกคน ได้ตุกนึงไปแล้วตักตุกนึงก็เด้อ เลิกอยู่เลย <laughs> มื้อนี้มีนัดกับมะลิอยู่เนาะทุกคน ทั้งหมดนี่น้องตุ๊กเอามาทั้งหมดนี่มีจักตุกเนาะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าสิบห้าตุกเด้อทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าน้องตุ๊กเฮ็ดมันจะออกมาเป็นสีแดงบ่เนาะ ตอนตอนนั้นยังน้อยน้องตุ๊กเคยมาอาบน้ำห้วยนี่แหละทุกคน เพิ่นเอิ้นแม่น้ำสายน้ำสวนเนาะทุกคนเนาะ แม่น้ำสายน้ำสวน แถวแถวนี่ตะกี้เป็นเป็นสวนเป็นสวนผัก สวนผักของ ของไทบ้าน แต่แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นบ้านเป็นเฮือนแล้วเนาะทุกคน แต่ซี่ตุกผ่านไปแล้วทุกคน เดี๋ยวมาตักน้ำใส่น้องตุกเด้อ มาเลยจ้าตักน้ำต่อไปนะทุกคน น้องตุ๊กสิเฮ็ด ออกมามันสิเป็นสีแดงบ่เนาะส่วนประกอบของมันก็มีไข่แล้วก็น้ำปลาผงชูรสเนาะทุกคนเพื่อเป็นนัวนั่นเองเนาะทุกคน แล้วก็มีเสื้อกะปิแด น้องตุ๊กไป ไปเห็นอยู่ใน YouTube มาเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิลองเฮ็ดไปเสิร์ฟอั่นสวนผัก สวนผักสวนหมากไม้เราเนาะทุกคนน้องตุ๊กบาเจียนปลูกผักอยู่หน้าบ้านเนาะทุกคน น้องตุ๊กสิบ้ายหญ้าหน้าบ้าน ออกแล้วน้องตุ๊กสิปลูกผักแล้วสิลองใส่ สิลองเสิร์ฟอั่น อ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสังเคราะห์แสงนี่เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ว่าเป็นแนวเด้อเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนำกันว่าน้องตุ๊กเฮ็ดออกมาแล้วมันสิเป็นแนวเด้อเนาะทุกคน ก็ยังบ่เต็มสิ ทุกคนน้องตุ๊กก็ได้ตักน้ำนี่เนาะ เอาไว้ไปเฮ็ดอันจุลินทรีย์เนาะน้องตุ๊กตักมาได้ทั้งหมด เจ็ดขวดแล้วเนาะทุกคนเนาะเจ็ดขวดแล้วน้องตุ๊กสิตักอีกเนาะตักอีกประมาณ แปด อีกประมาณแปดขวด เหลือแปดตุกเนาะทุกคนเนาะตักอีกประมาณแปดตุกแล้วน้องตุ๊กก็กลับไปเฮ็ด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะมื้อนี้ถือหมวกโจรสลัด <laughs> มาเป็นโจรสลัดปุ่นน้ำแถวห้วยเนาะทุกคนเนาะ น้ำเลิกอยู่เด้เฟียงหัวเขาพุ่นนะแต่บ้านแถวนี้ดอกไดแต่บ่ได้ย่างไปแถวน่ะแถวกลางเขิงเมืองเนาะทุกคนตะเกียนห้วยน้ำห้วยน้ำมัน แม่น้ำสวนแถวนี้เนาะแถวบ้านน้องตุ๊กเนี่ยเนาะตะกี้เพิ่นเฮอขวางแหแล้วหาปลาเนาะทุกคนเนาะขวางแหหาปลาแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นสงวนเป็นแบบเขตสงวนบ่สามารถหาปลาหรือหาเอ่อหาอยู่หากินแถวแคมน้ำหรือว่าแถวนี้ได้เนาะเพราะเป็นเขตบางสงวน เป็นเขตบางสงวนของบ้านแล้วเนาะทุกคน ก็เลย ตะกี้เออมาสอนเออ <laughs> ตะกี้มาสอนหอยกาบกีหรือว่าสอนต้นเหนียวหาปลาแถวนี้เนาะน้องตุ๊กเคยลง <laughs> ลมแถวนี้เนาะหมู่หมู่ยอกแล้วก็ลมเนาะทุกคน <laughs> อ่า ย่านตะกี้มีปิงนะอีมีอีปิงอีกแหละแถวนี้ แถวนี้ก็จะมีสวนหมู่น้องตุ๊กอยู่อยู่เทิงนี่เนาะทุกคน ตะกี้นะมักมาหดสวนไปสอกผักเก็บ เฮ็ดออกปลาแดกเนาะทุกคน <laughs> แต่ ช่วงนี้หมู่อยู่เวียงพู้นแหละทุกคน หมู่หมู่อยู่เวียงหมู่ที่โตตุ้ยๆที่ไปกินจุ่มจีนนำกันตอนนั้นหั้นเนาะทุกคน อืมน้องตุ๊กขอโตไปตักน้ำอีกแปดตุกกันเด้อเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนน้องตุ๊กก็ได้ตักเต็มทั้งหมดสิบห้าตุกแล้วนะทุกคนเนาะ นี่เดี๋ยวเราไป อ่า ซื้อส่วนประกอบ <laughs> คือน้องตุ๊กมีเบิดแล้วเนาะทุกอย่างแต่ว่าน้องตุ๊กยังบ่มีไข่เนาะเราก็สิได้ไปซื้อไข่ประมาณสองหน่วยอืม สองหน่วยหรือว่าสองฟองเนาะทุกคนเนาะเพื่อไปเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวน้องตุ๊กให้เบิ่งรอบๆอีกครั้งเนาะ จืด น้องตุ๊กย่างลงมาแต่พูนเห็นบ่ เทิงพูน นี่เนาะบริเวณอ้อมๆอันแถวแคมน้ำนี่ก็จะมีต้นต้นไม้ไผ่หรือว่าต้นไผ่ที่เพิ่นเสิร์ฟปลูกไว้กินหน่อไม้เนาะแล้วซื้อไม้พร้อมเนาะทุกคนแต่ว่าน้องตุ๊กบ่รู้ว่าไฟอันกอไผ่นี่แม่นกอไผ่อันเด้อเนาะทุกคนเนาะ เนาะเนี่ย อ่า เพราะว่าพอฝนพอฝนแรงสองสามมื้อเนาะอาจจะมีกิ่งไม้หรือว่ากิ่งไม้เบอหญ้าเด้อเนาะที่มาค้างอยู่แถว แถวนี้เนาะทุกคนเนาะแถวแคมน้ำนี่เนาะทุกคน น้องตุ๊กก็อยู่กองขัวเนาะเดี๋ยวเรากลับ กลับไปเฮือนเนาะทุกคนเนาะกลับไปเฮือนแล้วเราไปเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปกันเลย ทุกคนนี่เนาะน้องตุ๊กก็เอาคืนมาสำเร็จแล้วเนาะทุกคนมึงไปทางลงไป <sighs> นี่ รถ แล้วน้องตุ๊กก็อยู่กองบานเนาะทุกคนจะเบิ่งวิว ทางบ้านน้องตุ๊กเนาะ เดี๋ยวเราก็ขี่รถไปทางนี้เนาะทุกคนเนาะ ตะกี้แถวนี้เป็นทุ่งนาเนาะทุกคนเนาะ แถวนี้แถวนี้จะเป็นป่า แล้วก็ แถวนี้ก็เป็นทุ่งนาแล้วก็ทุ่งนาทุ่งนาเนาะทุกคนเนาะแต่เดี๋ยวนี้บ่อยู่ ห้าปีทุกอย่างก็คือเปลี่ยนแปลงเนาะทุกคนเนาะคนก็เปลี่ยนแปลงเนาะ <laughs> น้ำหนักเพิ่ม เอ้ยเดี๋ยว น้องตุ๊กขอโตขี่รถกลับก่อนเนาะทุกคนเนาะ คนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กะได้มาฮอดเฮือนแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะน้องตุ๊กะไปแกะออกหมดแล้วเนาะ <laughs> นี่ไปตักน้ำอยู่ห้วยมาเนาะทุกคนเนาะอืมอยู่ห้วยน้ำแม่น้ำแถวหมู่บ้านเนาะทุกคนเนาะ เอามาเฮ็ดจุลินทรีย์น้องตุ๊กก็ได้ไปซื้อไข่มาแล้วทุกคนเนาะ ไข่สี่หน่วยนี่คือห้าพันกีบนะทุกคน <laughs> สี่หน่วยห้าพันตะกี้เคยหน่วยละพันกีบเนาะแต่เดี๋ยวนี้สี่หน่วยห้าพันกีบเนาะทุกคน อะไรก็แพงช่วงโควิดเนาะ <laughs> ทำใจนิดนึง ทำใจหน่อยนึงเนาะแล้วก็จะมีกะปิ แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็แป้งนัวหรือว่าผงวิเศษเนาะทุกคนเนาะผงฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง มาเฮ็ดปุ๋ยจุลินทรีย์กันเนาะทุกคนเนาะจะมีจ้วยเอาไว้เทเนาะ เอาไว้ซื้อก็มีบวงกะละมัง กระซ้ำ มีกระซ้ำแล้วเราก็จิมาเฮ็ดอัน มิก มิกสูตรเขาหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสูตรเขาใส่น้ำปลาหนึ่งช้อน แต่ ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนแล้วก็มีไข่หนึ่งหน่วยหรือว่าหนึ่งฟองเนาะทุกคนเนาะแล้วก็แป้งนัวหนึ่งบวงเนาะทุกคน แล้วก็ตีตีเนาะน้องตุ๊กจะมาเฮ็ด ไข่สองหน่วย น้ำปลาบวงหนึ่งแล้วก็ กะปิบวงหนึ่ง <laughs> กะปิบวงหนึ่งแล้วก็แป้งนัว อืมแป้งนัวสองบวง แม่นบ่บ่ถึกเนาะบ่ถึก <laughs> บอกผิดเราจะเอาทุกอย่างคูณสองเนาะทุกคนเนาะบอกง่ายๆคือน้ำปลาสองกะปิสองแป้งนัวสองไข่สองอืมตีเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าน้องตุ๊กสิเฮ็ดออกมาแล้วมันจะเป็นแนวใดเนาะอ่า หลังจากที่เราเอาน้ำมานี่เนาะธรรมดาเขาต้องได้พักน้ำไว้ทิศนึงแต่ว่าน้องตุ๊กบ่ได้พักน้ำ <laughs> เอาตักมาเฮ็ดเลย เดี๋ยวเราไปเฮ็ดปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนำกันเนาะว่าน้องน้องตุ๊กสิเฮ็ดออกมาเป็นสีบ่หรือว่าบ่เป็นสีเนาะแต่ว่าเฮ็ดมื้อนี้แล้วเราต้องเขย่าหรือว่าเอาเอาไว้เสิร์ฟเพื่อเพื่อปลูกผักเนาะทุกคนเนาะเสิร์ฟให้ผักให้งาม แทนปุ๋ยเคมีเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าน้องตุ๊กสิเฮ็ดออกมาแล้วมันสิแดงสิเป็นเสือบ่เนาะทุกคนเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเออผลิตสูตร <laughs> สูตรของเขาเฮ็ดแบบนึงน้องตุ๊กเฮ็ดอีกแบบนึงเนาะทุกคนว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะทุกคนเราไปเบิ่งนำกันเลย ตื่นเต้นว่ามันสิออกมาแดงบ่แต่ว่าเราเฮ็ดแล้วแล้วเราจะไปปะไว้ใน เออจะไปตากแดดไปแบบตากแดดอ่าภาษาไทยเอิ้นแสงรำไรมันจะเป็นแดดแดดบ่แดดแดดแม่นเนาะ <laughs> คนเนาะเดี๋ยวเราไปเฮ็ดนำกันเลย ไปดูวิธีการทำ <laughs> ทุกคนเนาะเราก็เอาซามมาเราก็เอาไข่เสื้อสองหน่วยหรือว่าสองฟองนั่นเองเนาะทุกคนเนาะไข่เราก็จะหน่วยประมาณนี้เยอะได้หน่อยเด้จอกไปเลย เดี๋ยวเราก็สิเอากาบมันซื้อพร้อมเนาะแต่ว่าขอเตาะไข่นั่นนี่ก่อนอืมมาเราก็สิบีไข่มันลงกาบไข่ลงไปนำเนาะทุกคนเนาะเอาแบบหมุนๆเลย โอ้เจ็บมือเว้ยได้แล้วแหละซับนี้น่าจะได้ละทุกคนปลาสองบวงเนาะทุกคนสองบวงแกงบูมันจะออกมาเป็นบ่เนาะทุกคนเนาะสองบวงแกงสองบวงตักกิน โอ้กะปิเฮานี่น่าจะบ่ได้สองบวงเนาะทุกคนเสื้อเท่าที่มีเนาะทุกคนหมดแล้วเนาะทุกคนคอดใส่หมดเลยแล้วก็แล้วเพราะว่าเราจะซื้อเท่าที่มีกะปิเราก็สิมาเสิร์ฟผงชูรส บวงหนึ่งว้าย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 สองบวงลักสิมาตีแต่ขอเวียนกะปิให้มันอันนั้นก่อนเนาะค่ะปานจะเอาไปทอดกินนะทุกคนใส่เกลือแป้งนัวใส่น้ำปลาแป้งนัวลองเบิ่งเนาะว่าน้องตุ๊กสิได้ซื้ออั่นปุ๋ยนี่บ่เพราะว่าน้องตุ๊กสิเฮ็ดสวนปลูกผักอยู่หน้าบ้านนี่เนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กคันว่าถ้าว่าเป็นน้องตุ๊กจะเอาไปซื้อเบี้ยไม้เพราะว่าเขาเจ้าว่าอยู่นำคลิปเขาเจ้าว่าอั่นซื้อเบี้ยไม้แบบหากมันเร่งเร่งหากให้มันเยอะแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดให้อั่นหมากไม้ของเราหั้นดกเนาะทุกคนเนาะเป็นหมากหลายขึ้นเป็นหมากเอจะได้ผลผลิตดีแต่ว่าที่สำคัญน้องตุ๊กเฮ็ดแล้วมันสิเป็นสีแดงบ่วะสิเป็นสีแดงบ่เพราะว่าเฮ็ดแล้วเราต้องตากแดดไว้ภายในเจ็ดมื้อเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวภายในเจ็ดมื้อหั้นน้องตุ๊กสิอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งด้วย YouTube Short เนาะทุกคนเนาะทุกคนมันจะออกเป็นสีนี้เลยแล้วก็มีกาบไข่ไปนำอือหือเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดอันไข่ฟองหนึ่งได้ได้เจ็ดตุกหรือว่าเจ็ดขวดน้ำเนาะทุกคนเจ็ดกระตุกน้ำแต่น้องน้องตุ๊กมีน้ำอยู่น้ำอยู่สิบห้าขวดน้องตุ๊กก็สิมาเฮ็ด <laughs> มิกสูตรเนาะคูณสองทุกอย่างคูณสองน่าจะได้แล้วเนาะทุกคนมันจะออกเป็นสีแนวนี้เลยสีออกสีกะปิหรือว่าสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะทุกคนเนาะกินนี่ใช้ได้เลยนะเนี่ยว้ายบวงจุ่มอืมมื้อนี้มาเป็นสาวเกษตรกรเขาเจ้าบอกให้ซื้อประมาณนี้เนาะทุกคนบวงหนึ่งเฮาจิเทลงหมดก่อนเนาะทุกคนเทลงหมดทุกทุกขวดก่อนเนาะแล้วจึงมาเขย่าทีหลังเนาะทุกคนอ้าวตันตันซะงั้น ยังมีเปลือกไข่ที่มันบ่มุนเนาะทุกคนมันบ่มุนละเอียดเปลี่ยนจวยก่อน อันนี้คือจะคักก่อนเนาะทุกคนเนาะสังเกตเบิ่งเนาะทุกคนเทลงไปบวงหนึ่งน้ำเปลี่ยนสีเลยเนาะทุกคนนี่เนาะน้องตุ๊กกะได้เซอร์ทุกทุกคนน้องตุ๊กกะได้เซอร์อันไข่ที่เฮาปรุงมา <laughs> ที่เฮาผสมใหม่แล้วเนาะทุกคนเนาะแล้วเฮาก็สิมาเขย่าเขย่าแบบนี้ <laughs> เอาความกดลงใส่นี่ <laughs> ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นี่เนาะมันก็สิขึ้นฟอดแบบนี้เนาะทุกคนมันก็จะเป็นสีขาวขาวนวลนวลแบบนี้เนาะทุกคนทุกคนน้องตุ๊กก็ได้เขย่าแล้วแล้วเนาะทุกคนนี่เนาะน้องตุ๊กเฮ็ดได้ทั้งหมดสิบสองตุกเนาะทุกคนสิบสองตุกน้ำดื่มนี่เนาะน้องตุ๊กได้เสิร์ฟน้ำประมาณนี้เนาะบางขวดก็กลายขึ้นมาหน่อยนึง <laughs> เนาะคือเนี่ยนี่เนาะบางอันนี้คือขวดสุดท้ายก็เลยว่าได้ล้างล้างอันกระซ้ำที่เราปรุงไว้เนาะนี่เนาะส่วนหลายก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะแล้วเราสิมาลองเบิ่งภายในเจ็ดมื้อภายในเจ็ดมื้อเนาะภายในเจ็ดมื้อว่ามันสีแดงบ่เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็สิเอาไปตากแดดไว้ประมาณเจ็ดมื้อหรือเจ็ดวันเนาะทุกคนเนาะแล้วเราสิมาเบิ่งว่ามันสีแดงบ่ส่วนในคลิปนี้ค่ะน้องตุ๊กก็สิได้ลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามช่องสาวลาวชำเหนือเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนบ๊ายบาย คือหน้าบ้านของน้องตุ๊กเนาะหกโคตรมหาหกเนาะน้องตุ๊กสิเปลี่ยนหน้าบ้านนี่เนาะเป็นสวนผักเนาะทุกคนเนาะเนาะตะกี้น้องตุ๊กปลูกดอกไม้เนาะแต่ว่าน้องตุ๊กไปอยู่เวียงแล้วก็ดอกไม้ก็ได้ล้มหายตายไปแล้ว <laughs> ทุกคนเนาะแล้วก็ยังมีต้นผักเนาะแค่นี้แล้วก็มีต้นกะเพราอยู่แจเนอร์พูนหัวรถตอกๆพูนเนาะทุกคนเนาะหรือว่ารถไถอืมก็จะมีปลูกพืชผักสวนครัวประมาณนี้นะทุกคนเนาะมีมักซิดาแล้วก็มี <laughs> มีตะไคร้เนาะทุกคนเนาะแต่อีกสองสามมื้อเนาะน้องตุ๊กจะเปลี่ยนแถวนี้เป็นสวนผักเนาะน้องตุ๊กก็เลยมาเฮ็ดจุลินทรีย์เพื่อทดลองเสิร์กับสวนผักของน้องตุ๊กว่ามันสิงามบ่เดี๋ยวเอาอันนี้ไปตากกันเนาะจุลินทรีย์ไปตากกันเนาะน้องตุ๊กก็ได้ตากแล้วแล้วเนาะทุกคนถามมาเบิ่งนำกันว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของน้องตุ๊กสิเป็นแนวใดเนาะภายในเจ็ดมื้อมาเบิ่งนำกันมื้อนี้ก็